แปลงใหญ่เราเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2559 นะคะ เป็นแปลง รู้สึกจะเป็นแปลงแรกของจังหวัดยโสธร เป็นของกรมส่งเสริมค่ะ เรารวมตัวกันเพื่อจะ จริงๆแล้วเพื่อจะต่อรองราคาซื้อขายหลักๆก็คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นราคาข้าวมันต่ำอะค่ะ ก็เลยจะมารวมกันว่าจะทำยังไงจะให้ข้าวมีราคา ก็เลยมาตั้งกลุ่มมีเริ่มต้นที่ 50 สมาชิกอยู่ 50 ราย ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 200 กว่าราย กลุ่มเราก็มีโรงสีข้าวที่ได้จากงบส่วนกลาง มาทำสีข้าวขายเนาะ แต่ว่ามันสู้กับพ่อค้าไม่ได้เนาะ เพราะว่าตลาดเราไม่กว้างเหมือนกับ พ่อค้าคนกลาง ก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าจะทำยังไงดี ก็เลยมาทำเป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว จากสมาชิก 200 กว่ารายก็จะได้ประมาณปีหนึ่งอยู่ประมาณ 200 ถึง 300 ตันของเมล็ดพันธุ์ข้าวอะค่ะ ก็ขายในราคาซื้อสมาชิกอยู่ประมาณ 20 บาท 18 ถึง 20 บาท แล้วแต่อย่างปีนี้ราคาข้าวไม่ค่อยดีก็ 78 บาท ก็เลยมีที่ทำข้าวสารขายบ้าง ก็มีต่อยอดทำขนมขายแต่มันไม่เยอะ หลักๆก็คือ 200 กว่าตันนี่คือเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ แต่ว่าปีนี้เงียบๆ <laughs> แต่ก็ยังมีออเดอร์อยู่ค่ะ ปกติแล้วออเดอร์จะป่านนี้ข้าวหมดแล้วค่ะ 200 กว่าตัน แล้วส่วนใหญ่สมาชิกก็จะเป็นแบบทำของเราทำอินทรีย์นะคะ ก็จะถามว่าเมล็ดพันธุ์เรามีปัญหาเรื่องการตลาดไหม ที่ผ่านมา 3 ปีที่เราทำ 3-4 ปีไม่มีปัญหาค่ะขายได้หมดแล้วก็ยังได้ช่วยกลุ่มอื่นมาขายด้วยค่ะ สมาชิกส่วนใหญ่จะเข้าใจหลักการทำงานแล้วคือ เราจะไม่เป็นการตั้งกลุ่มเพื่อจะมารวมกันแบบต้องมีโน่นมีนี่เยอะแยะ ไม่ได้เอาของสินค้าไปซื้อมาไว้ที่กลุ่ม แต่สินค้าจะอยู่ที่สมาชิกทุกคน พอถึงคิวก็จะเรียกเขาเข้ามาขาย ขายให้สมาชิกโดยที่เราจะไม่บวกอะไรขายก็คือราคาเงินจ่ายสมาชิกไปเลย จะไม่ต้องมาลองว่าต้องปันผลโน่นปันผลนี่ให้มันเกิดปัญหาจุกจิกพอมีเรื่องเงินเข้ามามันจะมีปัญหา ก็คือถึงคิวคนนี้ก็คนนี้เอามาขายก็รับเงินไปเลย ข้าวสารก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะสั่งว่าออเดอร์มาอย่างสมมุติว่ามางวดนี้ตันหนึ่งนะ คนนี้เอามาก็คือคนนี้ค่ะ คือในลักษณะนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคล้ายๆกับว่าอย่างสถานที่อะไรแบบนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมา เพราะว่ากลุ่มเราจะไม่มีเงินกู้ไม่มีอะไร อยู่แบบพอเพียงว่างั้นนะคะแล้วก็ อย่างพวกเครื่องจักรกลก็ส่วนใหญ่ก็จะลงหุ้นกันซื้อมา เพื่อจะบริหารจัดการรถเกี่ยวข้าวรถอะไรจะได้ไม่มีปัญหาว่าจะต้อง ดอกธกส.มาแล้วอะไรแบบนี้ไม่มีค่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้ ทุกปีพอถึงหน้าขายข้าว สีข้าวก็จะสีข้าว ถึงหน้านี้ทำเมล็ดพันธุ์ก็จะทำเมล็ดพันธุ์ จากที่ทำก็คือเอาสมาชิกในกลุ่มมา หมุนเวียนเปลี่ยนเวรกันมา เพราะว่ามีค่าจ้างทำแรงงานที่ทำอะค่ะ ข้อตกลงร่วมต่างคนต่างดูแลกันเนาะ ถือว่าอินทรีย์ที่มีส่วนร่วมคือช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันเราจะมีผลิตปุ๋ยใช้เองค่ะในกลุ่ม เพราะเราเป็นศูนย์ จัดการดินและปุ๋ยชุมชนอยู่ตรงนี้ ตรวจวิเคราะห์ดินทุกปี ปีละ2 ครั้งคือให้สมาชิกในกลุ่มค่ะ ทุกคนจะเก็บตัวอย่างดินได้ สามารถตรวจวิเคราะห์ และเราจะมีน้ำยา แล้วก็มาร่วมกันตรวจวิเคราะห์ดินด้วย พอเพียงเนาะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวง ไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นการตลาดนำอะไรเหมือนที่กลุ่มอื่นเขาทำกัน แต่เราก็มีสินค้า จำหน่ายอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะ อย่างข้าวเนี่ยเราจะมี ส่วนใหญ่จะมีออเดอร์ที่เป็นสั่งไปทานไม่ได้สั่งไปขายเยอะๆค่ะ เป็นหัวหน้าส่วนสั่งอะไรส่วนเป็นของฝาก ถ้าเป็นของฝากเข้าไปกรมไปอะไรส่วนใหญ่จะเป็นที่นี่จะสั่งอยู่ที่นี่ ของเรามีกข15มีกข6มะลิ105ที่เป็นหลักๆอะค่ะ มีไรเบอรี่บ้างแต่ว่าก็ปรับปลายเพราะว่าทำเมล็ดพันธุ์ข้าวพอเยอะๆแล้วมันจะ ผสมพันธุ์กัน มันไม่ค่อยจะได้คุณภาพค่ะ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีคือเราจะใช้ส่วนใหญ่2 ปีจะเปลี่ยนเป็นพันธุ์หลักทีหนึ่งสั่งจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดมาให้สมาชิก แล้วจะมีเป็นพันธุ์ขยายแล้วก็พันธุ์จำหน่าย ก็จะมาเริ่มจากพันธุ์หลักอีกทีหนึ่ง มีตัดรวมกลุ่มกันตัดพันธุ์ปนจะดูแลซึ่งกันและกัน จะมีการตรวจวิเคราะห์กันภายในกลุ่มตลอด จริงๆแล้วเป้าหมายของประธานคือที่ลงมาทำตรงนี้ ต้องการให้สมาชิกปลดหนี้ของธกส.จากที่ขายราคาข้าวอยู่5 บาท 10 บาท ก็เพิ่งจะมีปีที่แล้วกับปีนี้ที่เราซื้อสมาชิกอยู่18 บาทแต่ปีแรกเราซื้ออยู่20 กับ 21 บาท 2 ปีแรกนะคะ ก็ปลดหนี้ไปได้เยอะเหมือนกัน ถือว่าประสบความสำเร็จ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องบอกว่าต้องทำยังไงอะค่ะ ทุกคนจะตากข้าวแล้วก็รอขาย จะตัดพันธุ์ปนจะดูแลตลอด ใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองไม่ผ่านจะรีบไปขายข้าวสด ภูมิใจที่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ช่วยคนในชุมชน ให้ไม่ต้องวิ่งไปหาพ่อค้า ไม่ต้องวิ่งเข้าโรงสีของเราแถบเรากลุ่มเราไม่ต้องวิ่งเข้าไปขายข้าวโรงสี support ตัวเองได้ ภูมิใจอย่างที่ว่ากลุ่มข้าวอินทรีย์ใหญ่ๆ ก็เห็นเขาขายกันแค่17 บาท แต่ของเราขายได้20 21 เราถือว่าเราภูมิใจว่าเราช่วยเขาตรงนี้ได้อะค่ะ แต่ก็พยายามจะขยายรับลูกทีมไปเยอะๆอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเราก็จะไม่ผ่านเนาะคุณภาพข้าวก็ไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเราน้อยมากที่จะตกที่จะไม่ผ่าน เพราะว่ารู้จักขั้นตอนว่าจะทำยังไง อย่างน้อยๆเดี๋ยวนี้ไถกันคนละ3รอบ เกี่ยวข้าวเสร็จไถ พอจะเริ่มใกล้ๆจะเนี่ยช่วงนี้ไถอีกแล้ว พอจะเริ่มฤดูทำนาก็ไถอีกรอบนึงเพื่อจะตัดพันธุ์ปนที่มันขึ้นมาในนาข้าวเราอะค่ะ แล้วเขาก็เข้าใจเยอะด้วย แล้วเข้าใจเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน ว่าจะทำแบบไหน ฟางจะต้องเผาฟางไหมไม่มีอะไถกบไปเลย แล้วปอทงปอเทืองนี่จะเก็บพันธุ์เองแล้วก็ตลอด เพราะว่าพัฒนาที่ดินมาให้รอบแรก แล้วก็ไม่ต้องให้มันหายไปจากพื้นที่ก็คือเก็บไว้ อย่างน้อยๆคนละแปลง2แปลงนี้จะต้องปลูกไว้ ประกวดข้าวก็ได้ค่ะ มีรางวัลข้าวอินทรีย์ของพาณิชย์จังหวัดที่จัดอะค่ะ ที่ผู้ว่าจัด ก็ได้ปีหนึ่ง แล้วปีที่แล้วก็ประกวดแปลงใหญ่ วิสาหกิจแปลงใหญ่ก็ได้ระดับจังหวัด แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยไปเน้นไปประกวดนอกจากว่า <laughs> นานๆทีจะไปประกวดค่ะ แต่อย่างประกวดศูนย์จัดการดินและปุ๋ยก็ได้ระดับเขตอยู่ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เนาะไม่ใช่ทางเราเนาะเราก็ ถ้ามีโอกาสก็ไปบ้าง เอาเน้นว่าทำยังไงกลุ่มเราจะเข้มแข็งแล้วอยู่ได้ ปีนี้ถ้าผลผลิตเราได้ 300-400 ตันนี่เราจะไปยังไงเราถึงจะขายได้หมด ปีที่แล้วมีปัญหาอยู่เพราะว่าติดโควิดสั่งแล้วไม่ได้มาเอาของอย่างที่น่านมาสั่งของ 200 ตันไม่ได้มาเอา จาก 200 ตันที่เราเก็บไปให้เขาคือเราไม่ได้ขาย ก็ต้องมามองว่าเราจะทำแบบไหนสินค้าตัวนี้ถึงจะออกไปได้พอดีก็คุยกับอำนาจเจริญกลุ่มข้าวอินทรีย์เขามาซื้อให้ 19 บาทเราถือว่าเลยสูงมากคือเราได้ 19 บาท ไม่ต้องทำความสะอาดไม่ต้องอะไรก็คือเอาไปเลย 19 บาท ตรงนั้นละประมาณ100 กว่าตันก็ถือว่าโอเค ก็ปีที่แล้วก็ปล่อยหมดก็ไม่มีปัญหา แต่ปีนี้ก็ยังไม่มาเอาโคราชสั่งไว้ก็ยังไม่มาเหมือนกัน เราภูมิใจตรงที่ว่าเราทำตรงนี้ ลูกค้าเราจะเป็นรายเก่าที่เข้ามาซ้ำๆตลอด ก็คือแสดงว่าคุณภาพเรายังได้อยู่ แล้วที่มาซื้อรายย่อยซื้อทุกปีก็คือคนเดิมกลับมาซื้อเหมือนเดิม 4 ปีก็ยังเป็นลูกค้าเดิมอยู่ ลูกค้าใหม่มาปีนี้มาจากมุกดาหาร นครพนมมาอยู่คือคงมาลองเนาะคนละ5 ตัน 10 ตัน แต่ว่าถือว่าเราเปิดตลาดใหม่ ถ้าเขากลับมาเหมือนเดิมทุกเหมือนกับลูกค้าเดิม เราก็ถือว่าเรา ตีตลาดไปที่โน่นได้อีกค่ะแต่เราแปลกใจว่าทำไมยโสธรไม่สั่งข้าวยโสธร อำนาจมาสั่งแต่ว่าเอามาส่งที่ยโสธรแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันบริหารจัดการกันแบบไหนไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้ยโสธรเป็นเมืองที่จำหน่ายข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าว เพราะของเราโซนนี้โซนทางเหนือไม่มีนาปังค่ะเราได้เปรียบตรงที่เรา ทำนาปีอย่างเดียวตัดพันธุ์ปนง่ายกว่าที่นาปังเขาจะไม่ผ่านเพราะว่าข้าวมันสองฤดูค่ะเราไม่ได้เปิดเพจไม่ได้เปิดอะไรเนาะเบอร์โทรศัพท์ 0966853580 ค่ะ